ติดกฎหมายก็ต้องแก้กฎหมายติดที่คนก็แก้ที่คนติดที่ระเบียบก็แก้ที่ระเบียบนะแก้ที่คนก็คือเปลี่ยนคน นะครับคือจะทำให้ได้ใครจะทำไม่ได้ ถ้าทำขึ้นมาความเสียหายเกิดขึ้นคนที่รับผิดชอบคือใครทราบไหมฮะคนที่ออกนโยบายนี้ ปลายทางของมันยืนยันได้เลย นะฮะไม่ต่างจากคดีจำนำข้าวไม่ต่างคดีจากคดีหวยบนดินผลสุดท้ายปลายทางโดนทั้ง157โดนทั้งรับผิดชอบทางแพ่งของความเสียหายด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์ครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเงินดิจิทัลนะเงินดิจิทัลตอนนี้ก็ระทึก นะครับระทึกเพราะว่าประเด็นคือจะเอาเงินมาจากไหนนะจะเป็นบล็อกเชนเหรอจะเป็นเงินดิจิทัลโดยตรงเหรอเดี๋ยวเป็นการสร้างเงินสกุลใหม่ประเด็นที่สำคัญจะออกรูปแบบไหนน่าสนใจ
นายกคะกรณีเรื่องของเงินดิจิทัล10,000 บาทได้มีการ เพราะว่าล่าสุดก็มีรายงานมีการพูดคุยกับรัฐมนตรีค่ะ
ผมว่าผมมีการพูดคุยกันไปเยอะแยะไปหมดนะครับเราอยู่ในช่วงระหว่างที่เรากำลังทำเรื่องของงบประมาณ เงินจะมาจากไหนนะครับมีคุยกับทุกๆภาคส่วน เมื่อวานนี้ก็มีการคุยกับทางท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ท่านก็ให้ข้อคิดมาเคลียร์กันหลายเรื่องนะครับท่านก็ให้ความกรุณาให้คำแนะนำว่า ถ้าเราออกดิจิทัลวอลเล็ตแล้วเนี่ยระยะกลางกับระยะยาวของประเทศเนี่ย ระบบการเงินการคลังจะเป็นลักษณะใดนะครับอย่างเช่น ตัวเลขหนี้สาธารณะจะขึ้นจะลงอย่างไรนะครับ ท่านก็เห็นด้วยว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าต้องมีการพูดคุยให้ชัดเจน นะครับไม่อยากให้มีการพูดคุยกันไปหลายอย่าง วันนี้ขอทำการบ้านให้ดีก่อนนะครับยังเข้าบริหารงานไม่ได้เลยครับวันนี้ต้องแถลงนโยบายก่อนจึงจะเข้าไปสั่งการได้วันนี้อยู่ในช่วง ระหว่างการพูดคุยเก็บข้อมูลดีกว่าอย่าพูดให้สับสนกันเลยดีกว่าครับแต่มีแน่นอนครับนะครับคงมาจากหลายๆส่วนนะครับใจเย็นๆนิดนึงนะครับขอความกรุณายังเข้าบริหารจัดการไม่ได้เลยครับวันนี้ครับนะครับต้องคอยหลังจากที่อย่างผมเรียน ผมถามไปแล้วครับผมตอบไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับว่าขอเวลานิดนึงนะครับไม่อยากจะตอบไปแล้วเดี๋ยวไปเขียนกันก็จะเกิดความเข้าใจผิดขอความกรุณาหน่อยเถอะมันมีหลายส่วนที่มันสามารถทำได้ นะครับ
คุณจุลพันธ์บอกว่าจะใช้บล็อกเชน
คำถามต่อไปครับคำถามต่อไปครับขออนุญาต เป็นบล็อกเชนแน่นอนครับเป็นบล็อกเชนแน่นอนครับ
วิธีการที่หากันอยู่เนี่ยแต่ยืนยันให้ความมั่นใจประชาชนได้ไหมฮะว่านโยบาย นี้ออกไตรมาสแรกของปีหน้าเหมือนที่นายกว่าไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วครม.เศรษฐกิจขอไปครับครม.วันแรกนะฮะวันที่13ฮะจะมีเรื่องอะไรบ้างครับ
โอ้ยหลายเรื่องครับเมื่อกี้พูดผิดมาครม.เศรษฐกิจเนี่ยเมื่อกี้ผมค้าง คำถามที่ท่านถามมาวันแรกที่ผม หลังจากถวายสัตย์ว่าจะมีครม.เศรษฐกิจหรือเปล่านะครับแล้วก็ครม.นอกสถานที่หรือเปล่าเนี่ย ก็พูดคุยกันแล้วเรื่องครม.นอกสถานที่เนี่ยมีแน่นอน นะครับแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวขอแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนครม.เศรษฐกิจเนี่ย ผมคิดว่าการทำงานสมัยนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมานั่งล้อมวงกันนะครับเสียเวลาในการเตรียมเอกสารค่อนข้างจะเยอะ นะครับเราใช้วิธีทำงาน speed to market ดีกว่า นะครับจับกลุ่มพูดคุยกันดีกว่าแยกตัวทำงานกันดีกว่า นะครับ คนจะไม่ต้องเตรียมเอกสารกันเยอะแยะไปหมด ปัจจุบันนี้ก็มีวิธีการสื่อสารกันได้หลายวิธีเพราะฉะนั้นผมคิดว่าครม.เศรษฐกิจผมไม่จำเป็นนะครับแต่มั่นใจว่าเรื่องทุกเรื่องจะได้เดินหน้าได้เร็วกว่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้
อย่างครม.
นะครับ
นัดแรกวันที่ 13 เนี่ยค่ะ นอกจากเรื่องของแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็เรื่องราคาพลังงานมีอะไรที่จะเป็นเรื่องเร่งด่วนในวาระแรก
อดใจนิดนึงนะครับมีหลายเรื่องนะครับอย่างเช่นนะครับอย่างที่ผม เรียนไปแล้วผมมีหลายเรื่องจริงๆครับมี list ยาวขนาดนี้ เที่ยงนี้ก็มีนัดประชุมกับภายในว่าจะคืออย่างนี้ครับคือมันมีการประกาศในครม.นัดแรกว่าเราจะทำอะไร ผมต้องไปดูด้วยว่า effective date เนี่ยหรือวันที่จะเริ่มใช้ได้จริงๆเนี่ยเมื่อไหร่ ถ้าเกิดพูดไปแล้วเดี๋ยวมีความสับสน นะครับวันนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงการเฟ้นหาโฆษกรัฐบาลนะครับซึ่งเข้าใจว่าได้แล้วนะครับจะได้มีการพูดคุยกันอย่างดีไม่ต้องมีการสับสนพูดกลับไปกลับมาทำให้พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนสับสน นะครับตรงนี้ก็เป็นขั้นแรกก่อนขอเวลานิดนึง เดี๋ยวทราบครับเดี๋ยวทราบเดี๋ยวทราบครับ
เปิดเผยได้ไหมครับ แล้วนอกจาก
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะก็บอกว่า ไม่ใช่เป็นบล็อกเชนแต่ก็เป็นการจ่ายเงินไม่ใช่เป็นการสร้างเงินสกุลใหม่ นะครับ แต่เป็นการเอาเงินเนี่ยมาใส่ในระบบแต่การเอาเงินใส่ในระบบเนี่ยมีเงื่อนไขว่าคนที่จ่ายภาษีเท่านั้นจึงจะสามารถเบิกเป็นเงินสดได้ร้านค้าที่ซื้อไป แต่ไม่ได้จ่ายภาษีให้กับทางรัฐบาลก็ไม่สามารถที่จะเบิกเงินสดได้ นะครับ 10,000 บาทคนเฒ่าคนแก่เขาก็บอกว่าก็ให้ไปขึ้นทะเบียนนะไปขึ้นทะเบียนเสร็จก็จะได้ QR code มาแล้วก็เอาไปซื้อของนะนี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้นถ้าใครไม่มีโทรศัพท์มือถือ และเขาเชื่อว่าจะสามารถทำการกระตุ้น เศรษฐกิจนะครับได้ถึง2ล้านล้านบาทในช่วงระยะเวลาอันสั้นเขาบอกจะเป็นพายุใหญ่ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจหลังจากที่เศรษฐกิจของประเทศไทยทรุดโทรมหดเหี่ยวนะย่ำแย่อย่างต่อเนื่องมาหลายปี ความจริงก็คือเศรษฐกิจของไทยตอนนี้ ดีเป็นอันดับต้นๆของโลก นะครับในอาเซียนเนี่ยไทยเป็นอันดับหนึ่งนะฮะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนกำลังหดลงเพราะว่า ตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจของจีนกำลังตกต่ำประเทศอื่นๆไม่ต้องถาม นะประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่ยังคงมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาอยู่ที่ 1.5 แสนล้าน 1.5 แสนคนต่อวัน นะครับทำรายได้ประมาณ10ล้านล้านบาทแล้ว นะครับทำรายได้ให้กับประเทศ การที่ใช้เงินดิจิทัล นะฮะ ไปไปมามาก็จะกลับไปใช้แอปเป๋าตังค์นะที่พลเอกประยุทธ์ทำไว้ นะครับสิ่งที่ตามมาก็คือว่าจะไปใช้โครงการหลักคิดเดิมๆของพลเอกประยุทธ์นะครับ แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือเอาเงินมาจากไหนที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ได้ทำงบประมาณไว้ นะครับแล้วก็โยก เงินทุกกระทรวงทบวงกรมทั้งหมดในช่วงโควิด -19 มาทำโครงการนี้เพื่อทำการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจของไทยยังดีอยู่แต่ปรากฏว่าก็จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะสัญญากับประชาชนไว้ ที่สำคัญคือคณะกรรมการการเลือกตั้ง ยินยอม ปล่อยให้มีการกระทำลักษณะเช่นนี้ทั้งที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้แล้ว มีการร้องเรื่องนี้ว่าทำไม่ได้ กกต.ก็บอกว่า ไม่พบการกระทำความผิดเขายกคำร้อง นะครับในคดีเรื่องเงินดิจิทัล นะครับทั้งที่เป็นการทำประชานิยมอย่างเต็มสูบเต็มรูปแบบสัญญาว่าจะให้ด้วย นะครับ แต่คณะกรรมการการเลือกตั้งก็อนุมัตินะครับทำให้ มีคนตั้งคำถามกับผมมากว่าอุ๊ยประเทศมันจะต้องเสียหายละงานนี้เขาจะไปเอาเงินมาจากไหนก็มีรายงานว่า จะไปเอาเงินกองทุนสำรองของรัฐวิสาหกิจ ทั้งหมดเลย5แสนล้าน แต่เขาไม่ได้ตอบว่าอีก 4.5 แสนล้านจะเอามาจากไหนแน่นอนฮะก็มีโอกาสไปกู้ยืมหรือเพิ่มภาษีแต่ก็มีรายงานกลับมานะที่ผมว่าหลังจากผมพูดเรื่องเงินดิจิทัล ที่เขาจะต้องไปกู้ยืมหรือมารีดภาษีจาก7เป็น 10% ตอนนี้ เริ่มสรรพากรเริ่มเข้าสู่ผู้ประกอบการให้เร่ง ในการเก็บภาษีมากขึ้นคิดค่าภาษีสูงขึ้น การคำนวณภาษีใหม่ สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะครับเอาละผลจะออกมารูปแบบก็ตามไม่ว่าจะเป็นไปการไปกู้ยืมต่างประเทศไม่ว่าจะไปขึ้นภาษีให้กับขึ้นภาษี เล่นงานประชาชนทั้งผู้ประกอบการทั้งทางตรงทั้งทางอ้อม ผลที่ออกมาไอ้เงิน 10,000 บาทเนี่ยมาได้ทุกคน นะครับคนตั้งแต่อายุ16ปีขึ้นไปเขาบอกอย่างนั้นนะก็จะมีคนประมาณ56ล้านคน จะได้เงินส่วนนี้ เขาบอกว่าจะมีการใช้แบบพรวดๆไวๆจะเกิดพายุ2ล้านล้านก็จะเกิดขึ้นในการหมุนเวียน สิ่งที่ตามมาในระยะกลางไม่ใช่ถึงระยะยาวนะ ระยะสั้นได้ใช้ ระยะกลางเศรษฐกิจของไทยอัตราเงินเฟ้อจะพุ่งอย่างต่อเนื่อง 1,000,000% เลย นะครับและประเทศไทยจะเป็นหนี้คนที่จะเป็นหนี้เราเป็นหนี้ช่วงโควิด -19 เรายืมเงินมาแล้วนะมหาศาลนะผมเรียนหุ้นส่วนนะ มาเยียวยาในช่วงโควิด -19 นะ พ้นจากโควิด -19 รัฐบาลใหม่ก็จะเอามาแจก ดูตัวอย่างอาร์เจนตินา สุดท้ายไปกู้ มากองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ก็ทำไงทราบไหมฮะ เขาบังคับ ให้ประเทศไทยในตอนนั้น ขาย ไฟฟ้าน้ำประปา นะสื่อและก็โทรคมนาคมทั้งหมดในระยะแรกตอนขายไปไปอยู่ในมือของเอกชนเขาลด3 เดือนลดราคาต่ำฮวบเลยจากนั้นขึ้นราคาพวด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 และคนถือหุ้นคือใคร คือต่างชาติโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา สิ่งเหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทย นะฮะและผมก็เรียนว่าให้จับตามองการไปเอาเงิน จากรัฐวิสาหกิจมาไปเอาเงินทุนสำรองมาแบบนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นความเสี่ยงโดยไม่ผ่านสภาผู้แทนราษฎร นะครับยิ่งเป็นความเสี่ยงฮะใกล้เคียงแล้วก็ไม่ค่อยต่างอะไรจากเรื่องของจำนำข้าว ไม่ต่างอะไรกับเรื่องของหวยบนดินยุคสมัยทักษิณที่ทักษิณถูกดำเนินคดีไปไม่ต่างกันนะครับ ถ้าทำโอกาสที่จะโดนเอาผิดค่อนข้างจะสูงปรี๊ดเลยทีเดียว นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือมีคนตั้งคำถามว่าทำยังไง ไม่ให้เขาทำนะผมก็เรียนว่า เขาตั้งเป้าไว้ว่าวันที่1กุมภาพันธ์นะฮะก็จะต้องได้ใช้เงินก็บอกว่าถ้า ติดกฎหมายก็ต้องแก้กฎหมายติดที่คนก็แก้ที่คนติดที่ระเบียบก็แก้ที่ระเบียบนะแก้ที่คนก็คือเปลี่ยนคน นะครับคือจะทำให้ได้ใครจะทำไม่ได้ ถ้าทำขึ้นมาความเสียหายเกิดขึ้นคนที่รับผิดชอบคือใครทราบไหมฮะคนที่ออกนโยบายนี้ ปลายทางของมันยืนยันได้เลย นะฮะไม่ต่างจากคดีจำนำข้าวไม่ต่างคดีจากคดีหวยบนดินผลสุดท้ายปลายทางโดนทั้ง157โดนทั้งรับผิดชอบทางแพ่งของความเสียหายด้วย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้อง ผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัยมีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิ ไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล